เคยเป็นอาการนี้กันบ้างหรือเปล่า ที่คิดถึงใครคนหนึ่งอะ หยุดไม่ได้เลย คิดถึงเขามาก คิดถึงตลอดเวลา แล้วก็จะวนเวียนวกวนคิดถึงอยู่ไม่กี่อย่าง คืออย่างแรก อยากรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไง อยากรู้ว่าเขาไปไหน อยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขาอะ หรือบางครั้งก็เป็นความคิดถึงที่วนเวียนอยู่กับว่าอยากอยู่ด้วยกัน อยากไปนั่นไปนี่ด้วยกันก็คือใช้เวลาอยู่ด้วยกันนั่นเองนั่นแหละ วันๆนะนั่งคิดถึงแต่ว่าเมื่อไหร่เราจะเจอกัน เมื่อไหร่จะได้อยู่ด้วยกัน เราจะไปทำอะไรกันดี หรือบางทีมันก็เป็นความคิดถึงที่อยากจะได้แบบความชัดเจน อยากรู้ว่าเราเป็นอะไรกัน อยากรู้ว่าเขารักเราไหม อยากรู้เหลือเกินว่าตกลงฉันคือใครในชีวิตของเขาหรือในสายตาของเขา คุณเคยเป็นอาการทั้งหมดนี้ไหมคะ เขาเรียกว่าอาการคิดถึงใครคนหนึ่งจนแทบจะเป็นบ้าค่ะ อาการแบบนี้หากเกิดขึ้นกับใครกิ๊บบอกเลย คุณไม่เป็นอันทำอะไรหรอก นอกจากวันๆหนึ่งนั่งคิดถึงแต่เขา พลังงานของคุณนะ แทนที่มันจะเอาไปใส่ชีวิตคุณให้มันเกิดความเจริญก้าวหน้า มันหมดไปกับการคิดถึงเขาประมาณ 80% และ 20% คุณเอามาใช้แค่เอาตัวรอดในชีวิตของคุณ ถ้าคุณมองออกแบบนี้ กิ๊บเชื่อว่าคุณคงไม่อยากจะหมดพลังงานไปกับการคิดถึงล่องลอย ไร้ผลลัพธ์ไปวันๆ แต่ก็อยากจะเอาพลังงานที่มันเสียไปมาสร้างอะไรดีๆให้กับตัวเอง มันมีวิธีแก้ง่ายๆค่ะ ที่จะจัดการกับอาการคิดถึงจนเป็นบ้า วิธีที่1นะคะ เขาเรียกว่าทำมันให้รู้แล้วรู้รอดค่ะ ไอ้พวกความอยากเนี่ยแหละ ขอให้รู้ว่า ยิ่งอยากแปลว่ายิ่งขาด เราเนี่ยอยากมากเพราะเราขาดมาก ดังนั้นวิธีแก้อยากจึงทำให้เต็มซะ ด้วยการอยากอยู่กับเขาใช่ไหม ไปอยู่กับเขาเลย จะหายอยากเอง ในไม่กี่วัน ถ้าคุณอยากจะได้ความชัดเจน คุณไปเอาเลยความชัดเจนทั้งหมดที่คุณอยากได้ นั่นก็คือวิธีการที่จะทำให้คุณหายอยากทั้งหมด คือไปเอามันมาให้หมดค่ะ เพราะความอยากเป็นสิ่งที่หายทันทีเมื่อถูกเติมเต็ม และเมื่อมันเต็มแล้วคุณจะไม่อยากอะไรอีกต่อไป วิธีที่2 คือให้คุณบริหารด้วยการเห็นสิ่งที่มีอยู่ แทนที่จะไปมองเห็นสิ่งที่ยังไม่มี บอกแล้วไงคะ ยิ่งอยากแปลว่ายิ่งขาด ก็เพราะคุณขาดนั่นแหละคุณถึงได้อยาก แล้วคุณขาดอะไร ก็คุณขาดสิ่งที่คุณยังไม่มี วิธีแก้จึงเป็นการไปมองเห็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว มากกว่าสิ่งที่ยังไม่มี เพราะยิ่งไปมองสิ่งที่ยังไม่มี มันก็ยิ่งทำให้อยาก เราอยากอะไรล่ะ เราอยากรู้ว่าเขาทำอะไร มันเป็นเรื่องที่รู้ได้ยากค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องของเขา แต่มีคนคนหนึ่งนะที่อยากให้คุณรู้มากเลยโดยเฉพาะรู้จักเขาให้ดีกว่านี้เยอะกว่านี้มากกว่านี้คือตัวคุณเองค่ะแล้วคุณมีคุณอยู่ตรงนี้ค่ะไปทำความรู้จักตัวเองซะค่ะแทนที่จะเอาเวลาไปนั่งทำความรู้จักเขาตั้งคำถามเกี่ยวกับเขาเปลี่ยนคำถามใหม่ทั้งหมดเป็นถามว่าตอนนี้ฉันเป็นอะไรอยู่ฉันรู้สึกอะไรอยู่ฉันคิดอะไรอยู่ฉันต้องการอะไรเอาคำถามทั้งหมดเกี่ยวกับเขามาเป็นคำถามเกี่ยวกับตัวเราเพื่อให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะอยู่กับคนที่อยู่กับคุณแล้วค่ะคือตัวคุณเองค่ะหรือไม่ก็คนที่เขารักคุณค่ะมีค่ะพ่อแม่คุณค่ะเพื่อนที่รักคุณมีค่ะใครอีกหลายคนค่ะเขารักคุณค่ะแต่ถ้าคุณยังไม่ยอมมองเขา คุณก็จะไม่อยากอยู่กับเขาหรอก ดังนั้นไปมองให้ออกค่ะมีใครก็ตามที่รักคุณเอาตัวไปอยู่กับเขาค่ะแล้วคุณจะได้รู้สึกอบอุ่นแล้วมีความสุขและสบายใจ สุดท้ายค่ะคือความชัดเจนมันมีอย่างหนึ่งนะที่อยู่ในความชัดเจนชัดๆเลยคือความไม่ชัดเจนความไม่ชัดเจนคือความชัดเจนชนิดหนึ่งดังนั้นหากคุณสามารถมองสิ่งที่มีอยู่แล้วได้คุณก็จะเห็นได้ว่าอ๋อมันมีความไม่ชัดเจนอยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้ในคนคนนี้แล้วมันบอกอยู่แล้วว่า มันไม่แน่นอนค่ะ และมันมีโอกาสสูงค่ะที่มันจะ ไม่ลงเอยค่ะดังนั้นให้อยู่กับความไม่ชัดเจนนั้นซะค่ะด้วยการเอาความไม่ชัดเจนเป็นที่ตั้งแล้วบอกว่าปล่อยแม่งไปเถอะนั่นก็จะทำให้คุณหยุดคิดถึงเขาได้ค่ะถ้าคุณทำ3อย่างนี้ได้ คุณจะไม่เสียพลังงานไปให้กับเขาค่ะแล้วพลังงานจะกลับมาเป็นของคุณมันเป็นสิ่งดีที่ถ้าทำให้ได้มันก็จะดีมากแต่ถ้าเกิดถึงจุดที่คุณรู้ตัวรู้ตนว่ามันมีบางอย่างที่มันโคตรยากและทำยากและอาจจะทำไม่ได้เป็นบางครั้งขอให้คุณแค่รู้ตัวก็พอ และรู้ตัวมากพอที่จะตั้งคำถามกับตัวเองให้ได้ว่าไอ้ความอยากมากๆของคุณเนี่ยแหละมันกำลังทำร้ายคุณอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณรู้ตัวมากพอแล้วคุณรู้ว่าความอยากกำลังทำร้ายคุณ ขอให้คุณใช้วิธีนี้ค่ะคือเอาความรักในตัวเองมาดูแล เพราะว่าถ้าเกิดคุณรักตัวเองมากพอคุณจะไม่ยอมค่ะให้ความอยาก ของคุณมาทำร้ายจิตใจคุณและคุณจะหันมาดูแลตัวเองด้วยการบอกตัวเองว่า ปล่อยมันไปเถอะมันไม่ได้ดีกับฉันขอให้คุณกลับไป ดูแลความอยากของตัวเองนะคะเพราะว่ายิ่งอยาก แปลว่ายิ่งขาดแล้วถ้าเกิดว่าคุณดูแลเป็น คุณจะไม่วกวนกับการคิดถึงแต่เขา และคุณจะหันกลับมาคิดถึงกับตัวเองได้ เพื่อที่คุณจะได้อยู่กับตัวเองอย่างสบายใจค่ะ และกิฟขอให้คุณทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ครอบครองความสบายใจเป็นของของตนแทนที่จะปล่อยและยกความสบายใจนี้ให้กลายเป็นของของเขา และให้เขามากำหนดค่ะ